ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลค่ะ พวกเขาต่างโหมโรงศึกซักฟอกกันอย่างเข้มข้นค่ะ ในส่วนของพรรคประชาชนในฐานะพรรคแกนนำฝ่ายค้าน ส่งวาทกรรมร้อนค่ะ ดีลลับแลกประเทศ หวังที่จะถล่มนายกแพทองธารชินวัตรกลางสภา ขณะที่ตัวนายกเองค่ะ เธอเองคงจะตั้งรับอย่างเดียวไม่พอ แต่คงต้องหาทางสู้กลับค่ะ ขณะเดียวกันนะคะศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ ยังเป็นวาระสำคัญที่จะใช้พิสูจน์ความมีเสถียรภาพของรัฐบาลผสม พวกเขายังกลมเกลียวกันอยู่หรือไม่ และเหนืออื่นใดค่ะ คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เขาจะนั่งติดอยู่นอกสภาได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ค่ะ เรามีนัดสัมภาษณ์กับอาจารย์ทวีสุรฤทธิกุลค่ะ อดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อาจารย์จะมาเก็งข้อสอบก่อนถึงวันที่ 24 มีนาคมนี้ค่ะ อาจารย์คะเป็นยังไงคะติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา หลายคนรอฟังค่ะว่านายกแพทองธารนะคะ จะรับมือกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้อย่างไร เพราะว่าเธอไม่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อน ถ้าก็มีการเปรียบเทียบนะคะ ก็เหมือนกับสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ท่านก็มาจากนายทหาร ท่านก็ไม่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อน แต่มาครั้งนี้อาจจะมีการแตกต่างกันนะคะอาจารย์ แล้วก็ล่าสุดนะคะมีข้อมูลก็คือพรรคเพื่อไทยมีการเตรียมตั้งองครักษ์พิทักษ์นายก ราวๆ 20 ชีวิตเลยค่ะอาจารย์ อันนี้ถือว่าเป็นการปกป้องขั้นสูงสุดไหมคะอาจารย์เชิญค่ะ
ผมก็ถือว่าเป็นละครการเมืองนะที่เราต้องติดตามดูกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะซึ่ง ก็เป็นภาคบังคับของฝ่ายค้านด้วยที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่นี้นะฮะการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นหน้าที่ที่สำคัญของฝ่ายค้าน ทีนี้ถ้าเราติดตามข่าวสารมาโดยตลอดนะฮะก็จะพบว่า ก็เหมือนกับ มีการวางแผนมีการจัดเตรียมนะฮะ อย่างที่บอกก็คือตั้งแต่เมื่อยื่นญัตติก็มีการเล่นแง่เล่นมุมนะฮะฝ่ายค้านใส่ชื่อคุณทักษิณเข้าไปท่านประธาน ก็ขอให้ถอดฝ่ายค้านก็ยอมนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนเป็นว่าคนในครอบครัวนะฮะ ส่วนฝ่ายรัฐบาลเองก็ พยายามที่จะเรียกว่าอะไรเดา การบ้าน นะซึ่งที่จริงฝ่ายค้านก็ให้โจทย์มาแล้วแหละในเรื่องคำร้องนั่นนะฮะว่าจะ พูดเรื่องอะไรกันบ้าง ฝ่ายรัฐบาลตอนแรกก็ดูเหมือนจะ วางฟอร์มว่าจะเร่งรัดนะฮะเอาให้ กระชับ จำกัดวัน ให้อภิปรายน้อยตอนแรกก็วันเดียวนะในที่สุดก็เจรจากันไปก็ได้มา2 วันนะครับแล้ววันที่3ก็จะเป็นการลงมตินะฮะเริ่มวันที่24นะครับวันจันทร์นี้แล้วนะ ทีนี้เกมการเมือง ในส่วนต่อไปนะที่เราควรจะต้อง ติดตามก็คือว่า ฝ่ายค้าน จะมี ทีเด็ด ทีขาดนะคือเอาเป็นเอาตายกับรัฐบาลได้ไหมนะ ซึ่งอันนี้ในทางการเมืองฝ่ายค้านก็ ลำบากแต่แรกแล้วนะเพราะหนึ่งเสียงก็คงจะ น้อยกว่ารัฐบาลอยู่แล้วใช่ไหมครับรัฐบาลเขาตั้งมาก็ต้องมีเสียงมากกว่าฝ่ายค้านนะแล้วต่อมาก็คือว่าฝ่ายค้านนั้นข้อมูลก็น่าจะน้อยกว่า เพราะว่ารัฐบาลเขากำ ข้อมูลต่างๆไว้มาก อย่างเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการผมดู ข่าว นะฮะคุณทวี สอดส่องท่านให้สัมภาษณ์นะเรื่อง ที่จะถูกฝ่ายค้านอภิปรายมาถึงเรื่องชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจ นะแล้วก็เกี่ยวข้องกับกรมราชทัณฑ์ที่ทางคุณทวีรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเนี่ยดูแลอยู่นะคุณทวีว่าไม่กลัวนะเพราะว่า เขาเชื่อว่าฝ่ายรัฐบาลมีข้อมูล ดีกว่านะเขาพูดชัดเจนเลยครับว่า ฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้ถือข้อมูลนะฮะ ที่จริงบางคนบอกว่าผู้ทำข้อมูลมากกว่ามั้งอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเป็นผู้จัดทำ อะไรขึ้นมาก็ได้ อีกประการหนึ่งฝ่ายค้านก็เสียเปรียบนะครับในการที่จะ ดำเนินการเนื่องจากว่าการไปโจมตีรัฐบาล ที่ มีพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆรวมอยู่ด้วยเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวัง เพราะไม่แน่ใจว่า จะมีเป้าหมายถึงเรื่องของการที่จะแซะนะฮะหรือการ เอา พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆ ให้แตกแยกกับรัฐบาลหรือไม่ ซึ่งอันนี้ก็ลำบากนะครับเพราะโดยปกติ ฝ่ายพรรคร่วมเองเขาก็ต้องระมัดระวังนะฮะ แม้กระทั่งตัวผมเองนี่ก็เชื่อนะครับเหมือนกับที่หลายครั้งที่ผ่านมาก็คือว่าเมื่อมีการลงมติพรรคร่วมรัฐบาลก็จะต้องลงให้กับ ครั้งนี้ก็การอภิปรายท่านนายกคนเดียวเนี่ยก็ลงให้กับท่านนายกคนเดียวอย่างแน่นอนซึ่งตรงนี้ก็เสียเปรียบนะครับจะเห็นว่ายุทธศาสตร์ที่มาเปลี่ยนเป็นอภิปรายรายบุคคลหลายคน ซึ่งสามารถที่จะโหวตแล้วก็คะแนนแตกต่างกันได้เหมือนครั้งที่ท่านพลเอกประยุทธ์โดนอภิปรายเนี่ยนะฮะมี กล้วยมีงูเห่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันทำได้แต่ที่นี้นายกเนี่ยนะครับ มันสำคัญมาก เสียงแตกไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น การโหวตให้กับท่านนายกเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาล ก็จะต้องเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ออกมาในแนวการที่เป็น ภาพ หนึ่งเดียวกันอย่างมั่นคงแข็งแรงนะฮะซึ่งตรงนี้แหละครับ ฝ่ายค้าน ก็เรียกว่า น่าจะทำอะไรรัฐบาลไม่ได้อันนี้เป็นภาพรวมโดยสรุปที่ผมเห็นจากเกมการเมือง ในการยื่นญัตติครั้งนี้ครับ
ค่ะ อาจารย์ในส่วนของฝ่ายค้านเองเนี่ยอาจารย์บอกว่ามีเงื่อนไขอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย ถ้าในอย่างนี้นะคะอาจารย์จากฝ่ายค้านเองก็ต้องระวังด้วยใช่ไหมคะว่านอกจากเสียงของรัฐบาลที่โหวตไว้วางใจนายกแพทองธารเนี่ยนอกจากจะต้องเป็นเอกภาพแล้วก็จะต้องระวังไม่ให้เกิดสสงูเห่าอาจารย์ประเมินว่าถ้ามีงูเห่าที่ในส่วนของรัฐบาลเลี้ยงเอาไว้ฝากเลี้ยงเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนหรือแม้แต่พรรคของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเองนี่ค่ะอาจารย์งูเห่าควรจะปรากฏตัวรอบนี้เลยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผมก็เชื่อว่าน่าจะมีนะฮะปรากฏการณ์งูเห่าเกิดขึ้นในครั้งนี้นะฮะเพราะว่า มันมีการมองการเมืองในช่วงต่อไปว่า อาจจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ก็อาจจะต้องมีการ เกิดรัฐบาล มีการเพลี่ยงพล้ำนะฮะซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับการอภิปรายครั้งนี้หรอกแต่ว่า เกิดกรณีคดีความต่างๆที่มันกำลังประเดประดังเข้ามาทั้งถึงตัว รัฐมนตรีรวมทั้งนายกรัฐมนตรีด้วยนะหลายคนนะครับ และก็ถึงคุณทักษิณนะฮะซึ่งก็อาจจะมีผลต่อรัฐบาลด้วยเนี่ย ก็จะ มีการอาจจะมีนะฮะในการชิงยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่เพราะฉะนั้น การหวังผลที่จะดึงคนหรือสสเข้าไปเป็น ตัวตนเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะสสเองนั่นแหละครับก็ต้องรีบแสดงตัวตนว่าอยากจะอยู่ข้างไหนนะฮะซึ่งตรงนี้นะเนื่องจาก การอภิปรายเนี่ยดูแล้วน่าจะถูกจำกัดหมายถึงว่าผู้อภิปรายเองอาจจะ ไม่ได้ พูดกันอย่างทั่วถึงนะใครอยากพูดก็คงจะต้อง เรียกว่า ใช้วิธีแซงคิวหรือแย่งคิวกัน แต่ถ้าว่ามีการจัดเตรียมหรือเตรียมกันไว้ก่อนว่าคนนั้นคนนี้ต้องพูดไปตามลำดับโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลนะ คนที่ไม่มีโอกาสแสดงออกก็จะลำบากเพราะฉะนั้นก็จะไปแสดงออกในการโหวตนะฮะทีนี้การโหวตเนี่ยนะฮะ มันก็จะแสดงถึงความ ไม่มั่นใจในอนาคตของตัวคนที่ไปเป็นงูเห่าเองนั่นแหละไม่ว่าในพรรคประชาชนหรือพรรคพลังประชารัฐนะฮะ แต่ผมยังมองอีกด้วยนะครับว่าในฝากฝ่ายของรัฐบาลเอง ก็อาจจะมีคนที่ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าจะอยู่ รัฐบาลต่อไปหรือไม่นะฮะ อันนี้ผมก็ ดูจากเรื่องของตัวผู้สมัครในแต่ละเขตเลือกตั้งซึ่งมีการ ทับซ้อนหรือ แย่งที่นั่งกันอยู่นะฮะ เราจะเห็นว่า ในการเลือกตั้งที่ผ่านมารวมถึงการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่อง การทับซ้อนกันของผู้สมัครหรือผู้ชิงตำแหน่ง ในทางการเมืองต่างๆทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นนั้นมาก ตรงนี้ก็จะมีผลนะครับ ในการที่จะต้องเลือกข้างเลือกฝ่ายให้ชัดเจนผมก็เชื่อว่า บรรดางูเห่าเนี่ยน่าจะปรากฏตัวแล้วก็ อาจจะมีมากพอสมควรนะครับในการที่จะ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ของการ เลือกข้างอย่างที่เราเชื่อกันครับ
ค่ะ อาจารย์ความสำคัญในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ค่ะไม่ได้อยู่ที่เฉพาะตัวท่านนายกแพทองธารแต่ยังอยู่ที่จุดโฟกัสใหญ่คือตัวคุณทักษิณตัวคุณทักษิณเนี่ยถ้าให้อ่านใจเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องเป็นห่วงลูกสาวนะคะเพราะว่าศึกครั้งนี้เนี่ยเป็นการเผชิญหน้าด้วยตัวเองแต่ขณะเดียวกันคุณทักษิณก็ไม่สามารถที่จะเข้าสภามาตอบได้ด้วยตัวเอง แบบนี้ค่ะอาจารย์คุณทักษิณจะทำยังไงคะ
คุณทักษิณผมคิดว่าเขามี ประสบการณ์สูงนะฮะ มีคนที่เขาจะ ใช้งานอยู่เยอะนะโดยเฉพาะสสแต่ที่สส ที่จะมีคุณภาพถึงขั้นนั้นเนี่ยที่คุณทักษิณจะไว้ใจได้เนี่ย มันก็มีน้อยนะฮะไม่เหมือนสมัยก่อนมีคุณณัฐวุฒิมีใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะซึ่งมันก็ จะดู มั่นใจได้แต่ตรงนี้นะครับ ผมมองยุทธศาสตร์ว่า จากการดูการจัดคิวจัดเวลาแล้วเนี่ยเหมือนกับรัฐบาลก็จะให้ฝ่ายค้านพูดเยอะๆเป็นหลัก นะเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งคุณ แพทองธารเองก็ พูดไม่เก่งนะครับหรือ ถ้าเผื่อจะพูดแล้วส่งไปตาม iPad ให้พูดเนี่ยก็คงจะลำบากนะฮะ ทีนี้เมื่อพูดไม่เก่งก็ต้องพูดน้อยๆนะประการที่สองก็คือว่าการที่ให้ฝ่ายค้านพูดไปเยอะๆเนี่ยนะครับ แม้ว่าฝ่ายค้านอาจจะมีลีลามีน้ำหนักมีท่าทางมี ลูกเล่นลูกไม้ต่างๆมากมายแต่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้อย่างที่เราเชื่อกันนะเพราะฉะนั้นมันก็จะ เหมือนกับให้พูดไปฝ่ายเดียวน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเสียมากกว่านะคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในฐานะที่ เขาเรียกว่าอะไรนั่งบนกำแพงแซงตีขิมนะกำแพงเหมือนของเบ้งใช่ไหมครับในยุทธศาสตร์ที่ว่าแม้ตัวเองจะเจ็บป่วยหรือมีปัญหาก็ไม่แสดงความ วุ่นวายสับสนร้อนใจนะเพราะนั้นคุณทักษิณเนี่ยเมื่อวานก่อนนะครับก็เห็นไปเที่ยวเยาวราชนะไป กินหาอะไรกับ เพื่อนๆกินกันแล้วก็มีความสุขมากนะฮะเหมือน เป็นสัญญาณว่า คุณทักษิณเองสบายใจนะฮะไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นในสภาก็เช่นเดียวกันคุณทักษิณก็ ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องหนักหนาถึงแม้คุณแพทองธารอาจจะ พูดไม่ได้ โต้ตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าการปล่อยให้ฝ่ายค้านพูดเพียงลำพังเนี่ยมันก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ปล่อยให้เกิดความน่าเบื่อหน่ายและอีกประการหนึ่งครับในการที่คุณทักษิณ มียุทธศาสตร์นะครับซึ่งผมมองว่าคุณทักษิณเองนั่นแหละครับ ก็ใช้ ครั้งนี้อาจจะมีเรื่องของการข่มขู่ข่มขวัญในฝ่ายรัฐบาลเองนะครับว่า อย่าไปเผลอไผล นะฮะหรือทำอะไรให้ฝ่ายค้านได้เปรียบ นะครับ ซึ่งจะ เป็นการวัดผลงานด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าถ้าเผื่อมีการปรับครม.แล้วใครจะเข้าจะออกบ้างแต่ว่า คนที่เป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะฮะ ผมเชื่อว่า ผมเห็นหลายคนนะครับ ในตอนนี้ รู้สึกว่า จะ เก็บตัวเงียบนะคุณอนุทินเนี่ยเงียบไปเลยใช่ไหมครับไม่เห็นข่าวไม่เห็นอะไรนะฮะ ซึ่ง ก็เป็นไปได้ว่า ถูก หรือว่ามีการวางแผนกันแล้วนะครับว่าจะไม่ให้ มีอะไรมาทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ การอภิปรายครั้งนี้เหมือนจะทำให้เป็นเรื่องเล็กๆเรื่องทั่วๆไปเรื่องปกติใครๆฝ่ายค้านขึ้นมาก็ต้องทำบทบาทนี้ไปนะฮะ แล้วก็เห็นว่า ให้อภิปรายถึงตี 5เนี่ยนะฮะ ผมก็ได้ดูข่าวนะคุณสิริกัญญาก็ให้สัมภาษณ์ว่า ก็ เหมือนจะต้องการไม่ให้มีใครดูอะไรช่วงนั้นมั้งอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ซึ่งก็เป็นไปตามที่อย่างที่ผมเข้าใจตอนนี้ว่า นะฮะ ฝ่ายรัฐบาลเองอ่ะรวมถึงคุณทักษิณด้วยเนี่ยนะครับก็มองเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญการอภิปรายมันเป็นเรื่อง สัพเพเหระนะฮะ ว่ากันไปก็ว่ากันมานะฮะน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณทักษิณไม่เดือดร้อนนะครับแล้วถึงมันจะมีการ อภิปรายอะไรก็คิดว่า ตัวท่านประธาน นั่นแหละจะปกป้องคุณทักษิณด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าจะปกป้องขนาดไหน นะซึ่งก็เหมือนกับว่า เป็นการรับนโยบายอะไรมาด้วยหรือไม่นะซึ่งตรงนี้แหละครับเราก็จะเห็นหลายๆบทบาทของฝ่ายต่างๆของผู้คนต่างๆตำแหน่งต่างๆในสภานั้นว่าจะทำอะไรกันบ้างครับ
อาจารย์คะถ้าอย่างนี้ค่ะที่มีการประเมินว่าในส่วนของคุณทักษิณเองเขาอาจจะกังวลจนนั่งไม่ติดเพราะว่าไม่ใช่แค่มีการดึงตัวเขาเข้าไปในสภาแต่ว่าจะมีการพาดพิงบุคคลในครอบครัวชินวัตรนั่นก็หมายถึงคุณยิ่งลักษณ์ด้วยแล้วก็คนอื่นอีกก็ได้นะคะตามในกรอบของญัตติแบบนี้ก็ถ้าฟังจากอาจารย์ วิเคราะห์เนี่ย อาจารย์บอกว่าทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก
ครับ
ใช่ไหมคะหนูใช้คำนี้ได้ใช่ไหมคะทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก
ใช่ครับก็คือเขาไม่เดือดร้อน ใช่ครับ คุณทักษิณไม่เดือดร้อน ครับ
อาจารย์ครับมีอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหลายคนก็รอฟังค่ะว่าคุณประวิตรท่านจะอภิปรายเรื่องอะไรโดยเฉพาะเรื่องชั้น14ด้วยหรือไม่นะคะเพราะว่าการอภิปรายของพลเอกประวิตรรอบนี้เนี่ยบ้างก็บอกว่าเป็นความรู้สึกของฝ่ายแค้น บวกในสถานะฝ่ายค้านอาจารย์ว่าพลเอกประวิตรท่านจะต้องดำเนินบทบาทแบบไหนคะในสภาครั้งนี้ค่ะ
คุณประวิตรเนี่ย แกมีแค้นสองเท่าใช่ไหมครับนอกจากปัญหาเรื่องของพลังประชารัฐ ที่ถูกลดบทบาทไปอย่างมาก นะฮะ แล้วก็ ในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ คุณธรรมนัสนะครับที่แตกออกไปแล้วก็ไปเป็นใหญ่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นความแค้น สองเท่าเนี่ยผมมองว่า มันก็อาจจะเป็น ความ เดือดดาลที่อยู่ในใจคุณประวิตรเนี่ย มา โดยตลอดแต่ทีนี้ บุคลิกภาพของคุณประวิตรนะฮะ ผมก็ติดตามจากข่าวสารนี่แหละครับ ว่าหนึ่งเริ่มจากคุณไพบูลย์นิติตะวันเป็นคนบอกเองนะไม่ให้คุณประวิตรว่าจะพูดว่าจะอภิปรายตอนนี้ใครไปถามหาไปตามคุณประวิตรก็ยังไม่ตามไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าจะพูดหรือไม่พูด ยังเรียกว่าคุณประวิตรยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ นะ อีกประการหนึ่งก็คือว่า คุณประวิตรไม่ใช่นักพูด นะ การพูดนั้นถ้าเผื่อไม่ใช่นักพูดในพูดในโอกาสแบบนี้มันต้องมีลำหักลำโค่นนะ ผมดู วิทยากรที่มาออกรายการวิเคราะห์เรื่องการอภิปรายนี้เช่นคุณจตุพรพรหมพันธ์อย่างนี้นะฮะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่คิดว่า นะคุณประวิตรพลเอกประวิตรเนี่ยอยากจะ พูดอะไรได้เท่าไหร่นะฮะ ทีนี้บางคนที่มาวิเคราะห์ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันก็บอกว่า คุณประวิตรเนี่ยนะฮะ อาจจะมีดีลลับกับคุณทักษิณแล้วก็ได้เพราะชอบดีลกันบ่อยๆ ตั้งแต่ที่คุณทักษิณเป็นนายกแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็อาจจะมีดีลอะไรอีก ในการที่จะไม่ไปแตะไปต้องคุณมาในความหมายนี้ก็คือว่าคุณประวิตรคงจะไม่อภิปรายนะหรืออยู่เฉยซะมากกว่าและที่สำคัญครับ ผมมองในฐานะ ผลที่จะตามมาหลังการอภิปรายนะฮะผมคิดว่าคุณประวิตรเนี่ยก็ยังหวังใน ความเป็นพรรคพลังประชารัฐนะฮะ ที่อาจจะได้ มีโอกาสนะครับหรือว่ากลับเข้ามานะฮะรวมถึงการไปแก้แค้นคุณธรรมนัสด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็ต้องอาศัยคุณทักษิณนั่นแหละในการที่จะ เป็นผู้จัดการดูแลให้ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้น ครั้งนี้ผมคิดว่าคุณประวิตรก็คงจะยังไม่ทำอะไรคุณทักษิณนะครับ รวมถึงว่าถ้าจะทำก็เป็น อาจจะให้ลูกน้อง ออกแสดงบทบาทมากกว่านะครับซึ่งอาจจะทำได้ดีกว่าด้วยนอกเหนือจากไม่ได้พูดด้วยความแค้นที่อาจจะทำให้พูดผิดพลาดแล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้การพูดนั้น ไม่มีผลกระทบถึงคุณประวิตรเท่าไหร่ซึ่งคุณประวิตรก็ยังสามารถเซฟตัวท่านเองได้ในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่หรือผู้ มากบารมีทางการเมืองแม้ว่าตอนนี้จะเสื่อมบารมีไปมากแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า ก็ยังหวังว่าจะมีคนหันมาพึ่งพาแล้วก็ อยู่กับคุณประวิตรเนี่ยนะครับคุณประวิตรก็ยังคิดนั่นนะผมรู้จักนายทหารหลายๆคน ที่มีฐานะแบบเนี้ยนะครับถ้าเราดูง่ายๆอย่างตั้งแต่สมัยคุณชวลิตยงใจยุทธหรืออะไรต่ออะไรถึงแม้ว่าตัวเองจะเสื่อมลงไปมากแล้วเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องรักษา สภาพนั้นไว้เพื่อที่ให้ลูกน้องพึ่งพิงนั่นแหละครับฉะนั้น ก็อย่าทำอะไรให้เสื่อมลงไปอีกหรือเสี่ยง ในการที่จะทำให้เสื่อมนะฮะเพราะฉะนั้น คุณประวิตรก็น่าจะไม่มีพิษสงอะไรครับในการอภิปรายครั้งนี้
อาจารย์คะประเด็นหนึ่งที่ คนในสังคมนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือว่าเป็นกูรูรวมถึงฝ่ายค้านเองเนี่ยถ้าคิดว่าจะ ตีถ้าจะโจมตีตัวนายกแพทองธารเนี่ยก็จะต้องพุ่งเป้าไปที่เรื่องของภาวะการเป็นผู้นำ
ครับ
จุดนี้ค่ะอาจารย์ถ้าเราเป็นฝ่ายค้านแล้วอ่านใจแล้วก็มองบทบาทที่จะต้องดำเนินต่อถ้าสามารถที่จะทำจุดนี้ให้สังคมได้ประจักษ์เรื่องของภาวะการเป็นผู้นำของนายกที่กำลังมีปัญหาในการบริหารประเทศ ตรงนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะได้น้ำได้เนื้อ สวนทางกับสิ่งที่คุณทักษิณกำลังทำที่อาจารย์บอกว่าคุณทักษิณจะทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กแต่ถ้าเรื่องภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยมันถูกโจมตีเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดตายสำหรับคุณแพทองธารได้ไหมคะอาจารย์
นี่แหละครับที่ ถือว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ คือผมก็อยู่ในใจแล้วว่าการที่ คุณแพทองธารจะ พ่ายแพ้เนี่ยนะฮะ ในทางเราวิเคราะห์เชิงจิตวิทยาก็ได้นะเนื่องจากหนึ่ง นายกท่านก็ยังเด็กมากนะครับสองก็คือประสบการณ์ในการเป็นนักการเมืองก็น้อยนะถ้าพูดตามภาษาโบราณก็คือว่า อาจจะยังไม่ทานทนอะไรหนักๆได้ ยังไม่ถึงขั้นเป็นคนที่เรียกว่าคอทั่งสันหลังเหล็กนะคือรับภาระอะไรหนักๆได้ และอีกประการหนึ่งก็คือ สมัยนี้สังคมต้องการดราม่านะผมมองจากการให้สัมภาษณ์ของฝ่ายค้านเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นฝ่ายค้านว่าจะเล่นเรื่องนี้หรือเปล่านะครับที่จริงเป็นเรื่องที่สามารถที่จะโค่นนายกได้นะครับ ผมเองก็เขียนบทความลง Siamrath ด้วยนะครับเนี่ยฮะที่จะลงต่อไปนี่ก็คือเรื่องของกาลเทศะหรือ ความเป็นสาธารณะกับความเป็นส่วนตัวของท่านนายกซึ่งท่านแยกไม่ออกนะ บ่อยครั้งเหลือเกินเช่นบ่อยครั้งเหลือเกินท่านเอาลูกมาวิ่งเล่นในทำเนียบอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่เรื่อง ที่เหมาะสมนะครับถึงแม้ท่านจะบอกว่าท่านมีมิติของความเป็นแม่ อยากเลี้ยงลูกใกล้ชิดลูกแต่ว่า นะมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของนายกนะฮะฐานะอย่างท่านเนี่ย มีเงินจะ เอาไปเลี้ยงที่ไหนหรือจ้างพี่เลี้ยงกี่พันคนก็ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้น คน ใหญ่ๆอย่างเช่นผมยกตัวอย่างถึงท่าน นายกรัฐมนตรีอังกฤษมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ยนะครับ ท่านก็มีครอบครัวมีสามีมีลูกแต่สามีกับลูกไม่เคยมานะฮะในการที่จะยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้และท่านเองก็หมายถึงนายกแทชเชอร์นะครับก็ไม่เคยนำเรื่องครอบครัวมาเกี่ยวข้อง ในทางการบริหารเนี่ย ความเป็นส่วนตัวความเป็นสาธารณะนี่เป็นหลักการสำคัญเลยนะครับในการที่จะ ควบคุมดูแลองค์กรนะฮะ ทั้งการเมืองการปกครองเราเห็นไหมครับเราก็มีเรื่องของการที่จะต้อง เรียกว่า ความเป็น ผลประโยชน์ที่จะไม่ขัดกันนะฮะไม่ทับซ้อนนะฮะมีกฎหมายเฉพาะแล้วก็ต้อง แจ้งบัญชีทรัพย์สินต้อง ทำให้ตัวเองสะอาดนะฮะมีหนี้ก็ต้องเอาไปเข้าทรัสต์ให้ไปจัดการให้เรียบร้อยไม่เอามา อยู่ในตลาดเพื่อที่จะให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบทีนี้ ความเป็นสาธารณะความเป็นส่วนตัวเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อฝ่ายค้านเล่นเป็นนะครับเอาให้หนักๆนะฮะอันนี้ผมก็ไม่อยากจะสอน ชี้โพรงให้กระรอกนะฮะ จะเรียกว่าสอนหนังสือสังฆราชก็ไม่ได้หรอกเพราะฝ่ายค้านเองก็ยังเป็นเด็กเหมือนกันนะฮะยังเป็นมือใหม่เหมือนกันก็อยากจะเรียกว่า สอนเณรนั่นแหละครับให้ เป็นสังฆราชขึ้นมาว่า ควรจะสอนนายกรัฐมนตรีคนนี้ให้หนักในเรื่องของความรู้จักกาลเทศะ นะฮะความเป็นผู้นำภาวะผู้นำเนี่ยแต่ว่าจะใช้คำว่าภาวะผู้นำซึ่งคนเขาไม่เข้าใจหรอกครับ ให้เอาตรงๆภาษาชาวบ้านเช่น ทานโทษนะครับโง่หรือเหยหรือ ไม่ได้เรื่องหรือ พ่อแม่ไม่สั่งสอนอันนี้นี่ขอประทานอภัยนะครับจะใช้ภาษาแรงแต่ว่า ตอนนี้สังคมเขามอง ว่า ประเทศไทยเรา บางทีถ้าเผื่อมีผู้นำแบบนี้แบบไหนเนี่ยเราจะรับได้ไหมนะฮะ ซึ่ง ผมก็ เคยพยายามที่จะวางตัวเป็นกลางนะครับแต่ว่าเมื่อมันหนักเข้าหนักเข้านะฮะ ผมก็มองว่าท่านนายกเนี่ยท่านเริ่มแย่แล้วแหละในการที่จะ นำคน ให้เข้าใจผิดนะครับว่า ชีวิตส่วนตัวกับชีวิตส่วนรวมนั้น มันเป็นอะไรที่คล้ากันได้ในฐานะผู้นำประเทศเพราะฉะนั้น ผมอยากจะมอบการบ้านนะครับให้ฝ่ายค้านให้ทำงานเรื่องนี้นะฮะ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ใช้ภาษาตรงไปตรงมานะฮะอย่าใช้ภาษาวิชาการเลยไปอ้างข้อมูลอะไรให้ลึกซึ้ง นะ ให้ยกตัวอย่างเป็น อะไรที่มันมองเห็นชัดๆนะครับในเรื่องของสิ่งดีๆที่ผู้นำประเทศอื่นเขาทำกันอย่างนี้เป็นต้น นะครับ แล้วก็พยายามที่จะบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมยุคใหม่นะซึ่งตอนนี้ เราก็แย่แล้วโดยเฉพาะการสร้างนิสัยที่ไม่ดีหลายๆเรื่อง นะการโกหกพกลมของผู้นำประกาศนโยบายอย่างนี้ไว้แล้วก็ทำไม่ได้บิดเบือนไปเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้จะแจกเงินแบบนี้ก็ไปเป็นอีกแบบนึงนะซึ่งเหล่านี้นะหรือทั้งEntertainment Complex ก็ ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาอะไรยังไงให้ชัดเจนให้เป็นภาษาชาวบ้านนะครับและเพื่อที่ไม่ให้เกิดความน่าเบื่อหน่ายใน ช่วงดึกๆนะฮะตั้งแต่หลังเที่ยงคืนจนถึงรุ่งเช้าเนี่ยนะฮะ การอภิปรายดีๆมันก็จะต้องมีลีลาท่าทางประกอบคุณสิริกัญญาเองบอกว่าไม่ห่วงเพราะว่าจะมีคนเปิดดูย้อนหลังแต่ว่ามันก็ต้องมีไตเติ้ลหรือมี การโหมโรงอะไรไว้นะครับว่าจะมีอะไรให้น่าดูนะฮะอย่าโอภนำเช่น จะมี การว่ากลอนสด กลางสภา ตอนดึกๆอย่างนี้อะไรเงี้ยเพลงฉ่อยหรืออะไรก็ว่าไปนะซึ่งมันก็สามารถทำได้นะฮะ ผมจำได้ว่าในสมัยที่ มีการอภิปรายอย่างดุเดือดเผ็ดร้อนเนี่ยมีการนำพงศาวดารหรือมีการนำเรื่องราวเก่าๆมาเล่านะฮะ หรือแม้กระทั่งตำนานเรื่องบรรพบุรุษของใครบางคนนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะซึ่งมันก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นการอภิปรายที่ไม่น่าเบื่อเนี่ยจะนำไปสู่การ เกิดพลังของการ ทำตามเป้าหมายได้นะถึงแม้ ฝ่ายค้านอาจจะโค่นรัฐบาลไม่ได้นะครับแต่มันจะฝังใจมันจะ ปลุกใจประชาชนมันจะทำให้เกิด อารมณ์ร่วมนะและที่สำคัญก็คือ มันจะนำไปสู่การสร้างสรรค์นะฮะการชี้ให้เห็นสิ่งดีไม่ดีนะครับผู้นำที่ดีผู้นำที่ไม่ดีนะซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติครับ
ค่ะค่ะ วันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทวีมากเลยค่ะความจริงเรายังมีอีกหลายคำถามนะคะเอาไว้รอบหน้านะคะจะมีการมาตรวจกันบ้านรัฐบาลกันใหม่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ